สวัสดีค่ะพี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะคะ ตอนนี้พี่นางอยู่ที่ บ้านนนกลอยตำบลนนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี เห็นสวนมะพร้าวถ้าคนเคยติดตามพี่นางหรือแฟนๆเคยติดตามพี่นางจะรู้ว่าสวนนี้เป็นสวนของพี่นางเองสวนมะม่วงสวนมะนาวกล้วยมะพร้าวมีหมดเลยค่ะ มีหมดเลยนะคะ มีข่าตะไคร้มีหมดเลยแต่วันนี้พี่นางจะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินตอนเย็นนะคะ มาเก็บผักค่ะได้หมดเลยที่ยังเก็บไปเยอะแล้วนะเนี่ย อันนี้เก็บไปน้องจุ๋มเก็บไปตั้งเยอะตั้งแยะเลยดูค่ะไปเก็บเอาไม่เอาเยอะเอาละนิดละหน่อยแต่ที่แน่ๆ สะเดาเขาว่าขม ไม่เท่าคารมผู้ชายลวง ถ้าผู้หญิงก็ต้องผู้ชายถ้าผู้ชายก็ต้องว่าผู้หญิง อันนี้คือจะเอาไป ใส่
ทำอะไรครับ
ไปถวายพระเดชพระคุณเจ้า ไปจังหันเนี่ยหมูเศร้าค่ะไปใส่บาตร
พรุ่งนี้นะครับอืม
นี่พรุ่งนี้
สะเดาขมไหมครับแม่
ไม่ขมเลยนิดเดียวนะคะเราต้องดูอ้าวตะกร้าต้องขอบคุณเจ้าของตะกร้ามากเลย
อ๋อ โชว์ตะกร้าหน่อยครับแม่
จำไม่ได้ว่าน้องคนไหนเป็นคนให้แต่พี่นั้นน่าจะหลายปีแล้วบอกว่า ให้เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ
ครับขอดูตะกร้าครับแม่เก็บอะไรบ้างแล้วครับเนี่ย
สวยไหมคะ อันนี้เก็บได้ใบกระเทียมได้เขือนะคะ
ครับ
นี่
อื
เลยเดี๋ยววางกัน
ม ครับ
มันถึงจะถนัดนะคะเพราะมันเป็นรูปหัวใจอย่างนี้สะเดาเนี่ยต้นอื่นอาจจะขม แต่ต้นที่สวนพี่นางไม่ขมนะคะ
ยอดดกมากเลยครับแม่
ดกมากแต่ว่าอะไรกำลังขึ้นดอกแต่ดอกเราเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เก็บไปให้พระเดชพระคุณเจ้าฉันแล้ว ใครก็บอกว่าโอ้ทำไมไม่ขมเลย เพราะเราซื้อพันธุ์แบบไม่ขมมาปลูกนะคะน้องจอนบอกค่ะเพราะตรงพันธุ์นี้เท่านั้นไม่ขมอร่อย
อืมยอดอ่อนมากเลยครับ
ไปกินกับปลาป่าได้เนาะ
อืม
ปลาป่าหรือก้อยกุ้งแบบซานมา ไปแซ่บแท้นี่ค่ะเห็นไหม เอาเลยปีแต่ว่าเราอย่าเอาไปเลยเยอะนะน้อง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดเนี่ยโอ้โห นี่ไหมอยากได้อันนี้ไหม
โอ้มันสูงมากครับแม่
ได้บ่ล่ะ สูงมันมาค่ะ
สูงครับ
โอ้
เลี้ยงเขาไว้ก็ได้ครับแม่
เลี้ยงไว้บ่เจ้าสูงมันนั่นบ่
<laughs>
โอ้ อ๋อนี่ก็เลยจะขึ้นดอกแล้วจีเอ้ยแต่เราต้องเอาไว้เนาะ
ครับ
เอาไว้กินดอก ดอกกระแสบเลยพี่น้องดอกกระบอกขม
โชว์ยอดให้ผมดูหน่อยครับแม่
ดอกกระบอกดูสวยไหม
โอ้สวยมากเลยครับ
นี่เห็นไหม สะอาดสะอาดนะคะเพราะว่าน้ำถือทุกเสาทุกแรง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เอาถ้าเราไม่เด็ดยอดมันเขาก็จะไม่สวยเนาะเห็นไหม นี่เอายอดเลย นี่ อ๋อ เอานี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับแม่
ว้า ดู นี่ ไอ้พวกกำไป เอากำเดียวก็พอน้องจุ๋มบอกอย่าเอามาเหมือนแต่แม่เด้อ
ครับ
แต่ว่าศิริพรมักกินขมนะ ถ้าเราเขาว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะ
กำหนึ่งพอดีเลยครับ
ดูสิคะ นี่เอาแค่นี้นะ นี่ชะอม ชะอมน้องจุ๋มเก็บไปเยอะแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักหวาน
ครับ
ขออีกสักหน่อยขอสักหน่อยนะตีนะ
ครับแม่
เอานี่เลยเพราะว่ามันดกมันดก โอ้ หยอดมันยังแสบไม่หยอดมัน โอ้ เดี๋ยวเป็นมากล้วยก็หลายนะคะพี่น้อง กล้วยจักหน่อยสิบ่ได้ซื้อกล้วยเลยเด้
มะพร้าวด้วยนะครับ
มะพร้าวด้วยนะมะพร้าวก็จะไม่ได้ซื้อแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับแม่
เป็นนั่นเราเด้อจอนเด้อที่ปลูกไว้ เสาวันเสาจอนที่ปลูกไว้ให้แม่นาง
ครับ
ป๊าด บ่เคยได้ปลูกเองนะนี่ดอกมะนาว
เอาอันยังหลงเหลืออยู่นะครับ <laughs> กำลังจะเกิด
ยังหลงเหลือเอากันจะเกิดไหม พูดเลยเดี๋ยวเยอะอยู่
อ๋อเหลือเยอะแล้วครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่นู่นนี่เนี่ย
ครับ
ชะอมได้แล้วเนาะค่ะชะอมก็ได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปที่เก็บชมต่อ
เดี๋ยวจะพาไปเก็บดอกผักหวาน
ครับ
พี่น้อง
ครับ
พูดถึงแกงหน่อไม้ก็ต้องมีผักชีด้วยผักชีลาวผักชีลาว เก็บบ่ให้มันต้นสูงนะคะเอายอดมานำมา ยอดยังแสบดินี่
อืม
เพราะว่าบ่ให้สูงนะคะ
ปลอดสารด้วยนะครับเนี่ย
คือ แม่นค่ะ
โอ้
แม่นางบ่ได้ใส่ยาบ่ได้ฉีดยาเด้อ
ไม่มียาเลยครับ
เอาของ มีแกบดำ ขี้วัวขี้ควาย โอ้คือกล้ากินบ่แม่นเด้อ ปลอดได้ปลอดความปลอดภัยมันอยู่กับขี้วัวขี้ควาย บ่ต้องเอาหลายเพราะว่าแกงหม้อบ่ใหญ่เอาพอดีพอดีเนี่ยเห็นไหมผักกระแยงบ่ทันได้เกิดเพราะแต่ใดได้ไปเอาบ่อนพุ่น นี่คือ อันนี้ผักชีฝรั่งใช่ไหมติ
ครับ
ผักขมเหียน
อืม
เห็นว่าผักขมเหียนกลางทางอย่าสิฟ้าวเหยียบย่ำ แบบมันถอดยอดขาวแบบมันเท้ายอดดู สิได้ว่าตายเกิน แล้วมีความสุขเนาะ เก็บผักไปน้ำลองเพ่งไปน้ำนี่คือเราค่ะ ความสุขของคนเรามันอยู่ที่ตัวเราเองเนาะ นี่มองไปก็เห็นองค์ปู่พญานาค นะคะอยู่ที่บ้านนี้ มีค่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะศรัทธา แบบไหนมันอยู่ที่ตัวเฮานะคะไม่ได้งมงายนะคะ เดี๋ยวพี่นางจะไป พาไปดูมะม่วงขายตึกนะคะ ได้แล้วเอามา4 ต้น ยั่ง3 ต้น ถามว่าทำไมถึงออกดอกไวจังเขาเอาต้นที่เขาตอนแล้วใช่ไหมติ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ไม่ค่อยรู้นะต้องถามผู้รู้ผู้ที่เขาเคย ปลูกบักม่วงบักมีบักมันแต่พี่นางเนี่ยไม่เคยปลูกดอก มีแต่กินอย่างเดียว มีปีนี่แหละ เฮ็ดเต็มๆนะทำเต็มๆ ตั้งใจทำเต็มๆรักเหมือนลูกถือว่าเอ้า การปลูกต้นไม้ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำเองจะไม่รู้คุณค่า ว่า เหนื่อยขนาดไหนพอเราไปซื้อเนี่ยไปตำหนิเขานะ
อืม
ลูกไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมยังไม่สุกทำไมลูกไม่สวยทำไมไม่น่ากิน ตอนนี้แหละรู้เลยว่า พอโควิดมาเอาใครก็ทำไร่ทำสวนปลูกกินเองผักเผือกถั่วโอ้โหแต่มะม่วงพี่นางไม่ต้องปลูกเยอะลำไยก็ไม่ต้องปลูกเยอะเพราะว่าได้กินหมากกินผลแล้วเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวพาไปดู มะม่วงไข่ตึก ของ สาวต่ำเพิ่งนำมาให้แน่ เอามาจากทางฉะเชิงเทรานะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมะม่วงไข่ตึก เดี๋ยวพี่จะลืมนะเอาไม้ผักที่นี่
ครับ
ม่วงไข่ตึกนี่
ครับ
ต้นที่หนึ่งแต่ต้นที่หนึ่งตายแล้วไม่มีเลยอันนี้
ขอดูลูกหน่อยนะครับ ขอดูลูกหน่อยนะครับ
ต้นที่สองนี่ไงคะ ดูนี่
อ๋อครับ
แหม โอ้เยอะเหมือนกันนะต้นได้กินนะตีนะ
ครับ
อันนี้ต้นที่สองก็มะม่วงไข่ตึกเหมือนกัน นี่ได้กินแทนแน่นอนมันบติ
ไหน
อันนี้ทำให้ลูกโตกว่า
ออกดอกก่อนครับ
ต้นแรก เอาเราก่อนเลย
ครับแม่
เอามาต้นนี้ เดี๋ยวเอาไม้ไผ่มา โอ้โห อันนี้สูงเว้ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
สูงกว่าอันนั้นต้นจาน
ครับ
ยังดอกจานบ้านแล้วที่ท้องนาแล้ว ดูนะคะ มาดูผักหวาน อันนี้เก็บใบไปเรียบร้อยนะอะไรจะออกอีกแล้วเอามาดู นะ ค่ะเห็นไหม เห็นไหม
อืม
ดูนะเห็นไหมเขากำลังออกดอกออกอันนี้ออกใบ
ยี่
แตกใบแตกใบ
ไป
อันนี้ดูนี่อันนี้ก็เก็บไปแล้วเนี่ยให้เขาขึ้นอีกนะพี่เนาะ
ครับ
ให้เขาขึ้นที่นี่มี3ต้นเนาะ
ตามครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นใหญ่ทีนี้ คนละพันนะอันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
พันใหญ่นะ อันนั้นพันเล็กหรือเปล่าไม่รู้
พันใบเล็กนะครับ
แต่ว่าผลเยอะ อันนี้มะพร้าวอ้าวเห็นไหม ดูมะพร้าว ได้กินแล้วได้กินแล้วนะคะ ได้มาได้ผลแล้วได้กินไรเชื่อแล้วมะพร้าวต้นนี้นะคะ เดินไปเอาบักมี่ ก็ขนุนอะไร ดู ผลข้างล่าง
อ๋อติดแล้วครับ
อันนี้ต้นดอกแคอันนี้แคป่าแคป่าแต่เอามาไว้ในบ้าน แคบ้านจะหวานแคป่าจะขมนะคะ ก็หวานเป็นลมขมเป็นยาได้หมดเอามาดูผักหวานทีนี้ ผักหวานที่จะเก็บไปแกงตอนเย็นวันนี้ เอาดูนะจีนะ
ครับ
ดูดิกำลังขึ้นแล้วถอดแล้ว
อืม
เห็นไหม เห็นไหมนี่ไหม
อนุญาตครับ
กำลังถอดไม่ใช่แค่นี้นะ ยังจะถอดใบเยอะกว่านี้ถอด เธอต้องไปเอาโอ้โห อันนี้เยอะอันนี้เยอะเดี๋ยว โอ้ ร้อน ผิวเสียหมดเลย
โอ
ดูสิ้ดู ดูนะ นะ อันนี้เก็บได้อยู่นะแต่ว่า ถ้าจะเอาสูง ตีต้องไปเอานั่นมาอันนี้ดอกผักหวานนะคะ
ไหนครับแม่
มันเก็บไปแล้วครั้งหนึ่งนะ นี่เห็นไหม นี่ดอกผักหวาน
โอ้
เอาไปแกงค่ะ
ได้ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ยแซ่บค่ะ นี่มาตีเอ็นโบ นี่เลย เจ้าบ่เคยเห็นมันบอลาดลี่ เคยเห็นไปอยู่ตลาดมันบ่
อืม ซื้อไปปลูกแล้วมันตายครับแม่
ที่ปลูกแล้วมันตาย
ซื้อแล้วมันตายครับ
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม
อู้ออกยอดออกยอดเต็มเลย
ออกเยอะค่ะแม่มาเก็บหลายครั้งแล้วนะคะ
อ๋อระวังนะครับ
โอ้คิดถึงพระอาจารย์จังเลยพระอาจารย์เจ้าค่ะ หลวงพี่คิดถึงนะคะ ถ้าดูอยู่ก็กราบนมัสการนะเจ้าค่ะ ดอกผักหวาน
อืมเยอะมากเลยครับแม่
อยู่ในบ้านนะคะอยู่ในบ้าน
ขออนุญาตครับ
นี่เอิญอันนี้ก็เอิญดอกผักหวานนะคะ หมากผักหวานคือสิว่ามันใหญ่เนาะพี่นางสิว่าเด้
โอ้ เยอะมากเลยครับ
บ่ค่ะแต่มันแก่มันก็สิบ่แซ่บ
โอ้ย
มันมาอันนี้กำลังอ่อนๆเห็นไหม
เยอะมากเลยครับแม่
เห็นไหมนี่
เนี่ยโอ้โห
นี่เห็นไหม
นี่ดอกเหรอครับ
ดอกค่ะนี่ดอกหวาน
อื ม
แกงใส่หน่อไม้นะคะ
อืม
หรือว่าเฮาชุบแป้งทอดก็ได้เด้อแต่อาจจะบ่แซ่บเท่าใบมัน
อืมครับ
นี่
โอ้ยดกมากเลยครับ
นี่ น่ ตีดูข้างบน นู่นเอา
โอ
ใบมั้นได้แล้วนะตีต้องไปเอาบันไดมาให้แม่แล้วแหละ
ครับ
นู่นเห็นไหม ไปเอาบันไดมาเลย
ได้ครับ
แต่แม่ไม่ขึ้นไม่ใช่ตีขึ้น
อืมครับ
ไปบันไดมาลูกนะ
ครับ
ตอนนี้ เอาบันไดมาแล้วค่ะ ปีนต้นผักหวานตอนปีนไม่ให้ดูหรอดูดิมันใหญ่มาก ดู พี่น้อง
แม่ปีนเองเลยเหรอครับ
อยากบอ ฮะ
ปีนเองเลยเหรอครับ
อ้าวปีนเองนะ ลิงอยู่แล้วค่ะ
อืม
ป้าดู
ครับ
ดอกผักหวานเดี๋ยวก็มาลักเอาเด้อป้าติ ป้าอีพี่น้อง อ่อนๆเลยติอ่อนๆเลยค่ะ
มันเยอะมากครับแม่
มาเด้อพี่น้องใบพร้อมเด้อเด็ดใบมันพร้อมเด้อเอาทั้งใบทั้งหมากเลยค่ะ นี่ บ่ได้อยากมากเด้อมื้อแลง มึงดูติแต่ว่าใบมันน่าจะ10 ปีแล้วบ่ได้ดอก10 ปี แน่ ดูดิติ ออกมานี่บ่
เห็นแต่ดอกเลยอะครับแม่
คุณได้ยอดมาเลย
ครับ
แต่มันสิเอาได้บ่ละใบมัน
โอ้โห
แม่ก็ย่านอยู่เด่นว่ากันเลย
เก็บ
บ่แม่นเด็กน้อยคือตะกี้เลยเด้เด็กน้อยตะกี้โดยปีนี้บักย่างคัก
<laughs> ครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เอาซ้ำนี่ลูก มาโอเค
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปทำต่อนะครับแม่
ค่ะ วันนี้ก็จะแกงหน่อไม้ไปเก็บผักหวานมาเรียบร้อยนะคะใส่ตำลึงนิดนึงใส่ชะอมนิดนึงใส่หอมต้นนิดนึงถ้าอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยคือมันอร่อยนะคะถ้าใส่ทีเดียวเยอะๆเนี่ยมันจะไม่อร่อย เคล็ดลับอยู่ที่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน
เคล็ดลับอะไรครับแม่
นี่ไงคะเคล็ดลับ น้ำปลาร้าศิริพรอำไพพงษ์แซ่บไปเลยแซ่บแซ่บป่ะพี่น้องบ่ได้เบาเล่นนะการันตีได้เลยเมื่อเช้าส่งไปที่กำแพงเพชรเนาะ
อ๋อ ครับ
มาไกลเลยนะคะบอกว่าต้องส่งด่วนเลยนะพี่นางก็แม่นางก็จัดซะเลยส่งไป50 ลังใช่ไหมติ
ครับ
มีที่เราไม่เอาทีเดียวเยอะๆนะคะมีสั่ง10 ลัง5 ลัง20 ลัง50จนถึง100 ลังนะ สั่งหมดตั้งแต่ขวดนึงขึ้นไปก็ส่งให้นะคะ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีขวดจะมีครึ่งโหลหรือโหลหนึ่งเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ
ถ้าขวดหนึ่งคนเอาไปกินเนี่ยก็ไม่คุ้มเหมือนกัน คนส่งก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะคะ
ครับ
อย่าลืมนะให้การสนับสนุนอุดหนุนน้ำปลาร้าแม่นางศิริพรอำไพพงษ์ การันตีความแซ่บแซ่บค่ะ เบื้องบะนี่มาสิไปแกงหน่อไม้อยู่นี่ กินแรกเนี่ยป้าหนักกำลังโพดไปว่าเอ้า ก็มาใส่พร้อมกันสูตรไปสูตรมันค่ะพี่น้อง อันอยากกันมาเดี๋ยวมันแรงได้โอ้ยมาไก่ได้สิฟงใส่เด้
ขอดูหน่อยนะ
นี่ค่ะ เนาะหม้อฟดย่างดีแล้วนะ ป้าดก็สิเป็นแต่แซ่บคักเนาะ บ่ว่าแล้วใส่ไปใส่พอดีพองามนะนี่ใส่กับหน่อไม้นี่ ตะไคร้กับตะไคร้กับของเฮาเองเด้อพี่น้อง ไข่กับของเฮาเอง อันนี้ก็ของศิริพรเมิดอ่ะ เป็นนั่นก็เป็นของศิริพรเอาค่อยปลูกแล้วก็เป็นน้องคอยตัว แม่นบ่ติ
ครับ
ต้องปลูกกินเองเด้อประหยัดเด้อพี่น้องเด้อประหยัดซอยกัน
อืม
หาหลาย ใส่หน่อย สโลแกน หาหลายใส่หน่อยตะกี้หาหลายใส่หลาย แต่ทุกวันนี้หาหลายใส่หน่อยน้อยโอ้เว้ยสะอ่อนผักหวาน น้องเอ้ย จุ๋ม จุ๋ม แม่ว่าชะอมแม่อยากได้อีกนะลูก ไปเอามาให้แม่หน่อยไป เห็นไหมขาดชะอมอะไรนี่แซ่บเดี๋ยวให้มันจักน้อยก่อนนะคะ ว่ามันสิแซ่บจำใด ที่พิเศษก็คือ น้ำปลาร้านะคะ ให้มันฟดเบ็ดเบ็ดซะก่อนอ๋อฟังเสียงฟด ฟดแล้วค่ะจ้ะ แซ่บหลายๆสิมากินน้ำกันว่าเด้ แต่ว่าไอ้เอาแกงหน่อไม้คันใส่ข้าวเบื่อนี่ถ้าผักหวานใส่สิบ่แซ่บ หรือว่าความมักของคนบ่คือกัน แม่นางมักถ้าแกงหน่อไม้ต้อง หอมผักกระแยงผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้นะคะ ผู้บางคนเพิ่นว่าเพิ่นแกงหน่อไม้แซ่บค่ะอยู่ทางโคราช แต่ว่าแม่นางว่าสูแม่นางบ่ได้ดอก <laughs> อันนี้ต้มหน่อไม้เด้
ขออนุญาตดูนะครับ
เป็นคนที่มักหน่อไม้นะ
อันนี้หน่อไม้อะไรครับแม่
บ่รู้เป็น หน่อไม้เพิ่นเอามาให้ได้ล่ะ
อ๋อ
หลวงพ่อ
ต้องต้มก่อนให้มัน
เอามาให้จากเมืองเลย
อ๋อครับ
ก็มีนะหรือแฟนคลับเอามาให้นะน้องมัดก็เอามาให้จากเมืองเลย
อืม
หรือพี่น้องทางกลุ่มเพราะว่าก็เอามาให้
อืม
พี่น้องทางหนองคายก็เอามาให้
ครับ
เอาเป็นว่า
ร่วมทำบุญเหรอครับแม่
ค่ะ เอาเป็นว่าแม่นั่งบริษัทหน่อไม้กินค่ะ คันแม่นบ่อายเนื้อขั้วเจ๊เขาไปเบิ่งเนื้อขั้วหอยเต็มเลย แขวนเต็มเลยนะคะ นี่มาไปกันเก็บมานะ <coughs> มัดก็จักหน่อย นี่กระเทียมตำใส่หมักสมตำใส่ส้มตำนี่ ใกล้ๆนี่ไม่ได้ไกลจากเวลา เนี่ย สิมาเฮ็ดใส่แม่ครัวเนี่ยมันบ่ติ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดใส่แม่ครัวนะอ้าวโอ้ยติ
เดือดยังครับแม่
แต่ว่ามันสิแซ่บบ่ ปวดมาโพดแท้ นี่พอดีแล้วนี่เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้ามาใส่ให้ลูกเนาะ
ครับ
รับรองว่าแซ่บเดี๋ยวน้ำปลาร้าก่อน เป็นแม่ครัวตัวยากกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
อันนี้ครัวเปิดของแม่ใช่ไหมครับ
แม่ครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามบุญยามศีลโอ้ย ดู แต่แซ่บแท้ หอมผักแยงผู้ใดน้องแกงหน่อไม้ มา โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ย
โอ้สีสวยมากเลยครับ
บ่ใส่
น้ำปลาร้าสีสวยนะครับ
แม่นค่ะ
ขอดูน้ำปลาร้าหน่อยครับแม่
สีบักขามสุกนะคะสีบักขามสุกใช่ไหมติ
โอ้สวยครับใช่ครับแม่
สีบักขามสุก แต่ว่าเพื่อเขากินกับข้าว
ครับ
กินนั่นน้อยนึง แซ่บเด้อ ชิมเลยเนี่ยตีเนาะ
ครับแม่
นี่นะ บ่ต้องใส่ผักด้วยนี่นี่ฟ้าใส่มันสิสุกโพด
ครับ ครับ อื
โอ้ย
ม คนถ่ายหิวเลยครับแม่
โอ้ย มาเห็นบ่ข่อยบ่พอแต่ว่าข่อยเป็นคนมักนัวจักหน่อยได้
ครับ
ใส่จักหน่อย
นัวก็ใส่เพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ
แม่ค่ะ
อื
มักเล็กน้อย
ม
มา ก็สิเอาผักหวานลง นี่
มาโอ้โห
ดอกผักหวาน อันนี้ผักตู
โอ้
อันนี้ หอมต้น
โอ
อัน้นี้ปาดอันนี้เด็ดสุดชะอมอันน่ะ
ชะอมมาแล้ ว ครับ
เอาวะ
น้ำไม่ต้องเยอะนะแม่นะครับ
นะไม่ต้องเยอะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ต้องเยอะอยู่นะก็พอดีอ่ะ
อ่า
เราไม่ได้แกงหม้อใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้เราทำกินในครอบครัวเธอได้กินอย่างบ่
อืมครับจะหมดก่อนไหมครับแม่
แบบโอเค
ครับ
มากินได้มื้อแรงเด้อ มากินเด้อ ใส่เบิดบ่ตีเอาบ่เอาผักอีกบ่
เต็มที่เลยครับแม่
กินก็ได้เนาะเต็มที่เลยเนาะ
ครับแม่
ใส่ให้อีกค่ะเพราะว่าถ้าเงี้ยนี่มากินผักนะคะ ไอ้กินอะไรหลายที่กินผัก บัดนี้ที่สิใส่อีกอันนึงเด้อพี่น้องอาจสิเคยบ่หรือบ่เคยแต่ศิริพรอาจสิแปลกกว่าหมู่ เห็นว่าเอ้าดอกผักกระเดามาเฮ็ดหยัง ดอกผักกระเดานี่ผักสะเดานี่ นึ่งซุปก็ได้นะ ซุปใส่ปลา ชิโกแห้งปลาหัวตัดหรือปลาทูแซ่บแซ่บ
อืม
เด้อตีเด้อ
กลิ่นมาแล้วครับแม่หอมมากเลย
แม่นใช่ไหม ในผักกระเดาบ่ต้องใส่มากมายเอาพอดี
ครับ
มันก็สิขมอำลำพอดีคือมันสิตัดหวานในมันบ่ติ
ครับ
มันก็จะตัดหวานในโอเค พอแล้ว
เสร็จแล้วปิดไฟเลยเหรอครับ
พอแล้วปิดพอแล้วปิดไฟเลยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
อุ้ยหอมมากเลยครับ
หอมบ่
ครับ
แซ่บแท้แน่นอนนะ อ๋อ
อืม
ไม่บอก
คนถ่ายหิวเลยครับแม่
คนถ่ายหิว
ครับหิวแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวมันจะสุกก่อนเนาะมันจะบ่แซ่บ
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวอาหารเย็นก็เป็นแกงหน่อไม้แน่นอนใส่ดอกผักหวานนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามพี่นาง ง่ายๆมาเลยทางเพจพี่นางค่ะพี่นางสวยรวยโสดนะคะ ขอบคุณมากค่ะโชคดีร่ำรวยแข็งแรงค่ะ